ชาย
ครับผม
วันนี้พอใจผลงานไหมครับ
ก็พอใจนิดหนึ่งครับผม
เออพอใจนิดนึง พอใจอะไรนิดนึง
คือไม่ได้น้ำหนักตามที่ตัวเองตั้งไว้อะ
อ๋อ
มันใหญ่ใหญ่ครับ
มันใหญ่ไปหน่อยเนาะ
ครับมันใหญ่ใหญ่แรงปะทะเราสู้เขาไม่ได้อะ
อืม เออ
ช่วงต้นๆพูดถึงลูกเกมหน่อยเป็นไงบ้างอึดอัดไหม
พอใจไหม
อาศัยให้เขาชวนเขาทะเลาะเรื่อยๆให้เขาหมดเพราะว่าเขาลดมาเยอะครับ
อืม
อาศัยพยายามเดินเบียดให้เขาขยับเรื่อยๆอย่างเงี้ยเขาจะได้เหนื่อย
แล้วพอบทไปเบียดไปเรามั่นใจยกไหนน้องชาย
มันใจยกสามครับก็
ลูกไหน
เหมือนเราเราล็อกอยู่แล้วครับคือเขาไม่ค่อยดิ้นเท่าไหร่ครับแต่เราดิ้นอยู่คนเดียวครับ
เออ อืม อืม
ครับผม
ก็ดูเขายุบไปเลย
ได้ดูเขายุบต่อยท้องเยอะๆเขาดูเขายุบไปครับ
เออ ครับอืมชัยชนะไฟต์นี้เป็นไฟต์ที่ไหนครับ
ไปที่สามครับผม
สามไฟต์ติดแล้วเป้าหมายหลังจากนี้
ครับผม ก็เราจะโปรโมเตอร์ครับผมคือ
เออ
จัดเจอได้ทุกคนครับผม
มีอยากแก้มือกับใครไหม
อืม
ก็ยังไม่มีครับผมก็รอให้พี่เดียแกขึ้นจัดให้ดีกว่าครับ
เวียด
น้ำหนัก น้ำหนักที่ดีที่สุดเท่าไหร่ครับ
อยากได้ร้อยสิบเก้าร้อยยี่สิบห้ามเกินนี้ครับผมเพราะว่า
อ๋อเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดทำได้เลย
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดก็ใหญ่ไป
ไม่ได้ยี่สิบเอ็ดใหญ่ไปครับยี่สิบก็ยังว่าใหญ่
สิบเก้ายี่สิบโอเคเลย
ยี่สิบคือว่าพอปะทะได้ครับ
ถ้ากดต่ำสุดประมาณกี่ปอนด์ตอนนี้
ถ้าต่ำสุดมันร้อยสิบเก้าร้อยสิบแปดมันคือเรา
ร้อยสิบแปดบีบไหม
ไม่มีแรงปะทะเขาอะ
อ๋อ
ร้อยสิบแปดบีบไหม
แปดคือแรง สิบแปดทำได้แต่ว่าไม่มีแรงปะทะ
เมื่อกี้ขึ้นไปแล้วก็ฉีดเท่าไหร่น้องชาย
สองหมื่นครับผม
สองหมื่นบาทอยากขอบคุณใครบ้างครับ
ครับผม ก็ขอบคุณเออหัวหน้าค่ายไออาจารย์ฉลอแล้วก็แม่หน่อยแล้วก็เพื่อนๆในค่ายทุกคนครับที่ช่วยกันปรับช่วยกันลุมให้ครับผม
เราเป็นคนจังหวัด
นะครับ
จังหวัดอะไรครับ
จังหวัดบุรีรัมย์ครับ
บอก FC ชาวบุรีรัมย์แล้วตัวสาธิตติดตามเราหน่อย
ขอให้ชาวพี่น้องชาวบุรีรัมย์ช่วยติดตามผมและเป็นกำลังใจผมต่อไปนะครับ
โอเคครับ
ไปต่อไปเต็มที่แน่นอนครับผม